สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ วันนี้มาชวนออกจาก comfort zone แต่ต้องรู้ก่อนว่าคนที่อยู่ใน comfort zone เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกมั่นคง รู้สึกยินดีกับการที่รายได้ การยอมรับ เกียรติยศชื่อเสียง ยังคงอยู่ในระดับที่เขามีความพึงพอใจ บางทีการที่บอกว่าฉันไม่กล้าออกจาก comfort zone ความไม่กล้าก็เท่ากับความกลัวละค่ะ เพราะฉะนั้นต้องถามว่าปัญหาของคุณคืออะไร ถ้าหากเราจะให้ความหมายของคำว่า comfort zone คือความสะดวกสบาย คือการอยู่กับมันจนเป็นความเคยชิน รู้สึกว่าออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าไม่กล้า แต่เป็นเพราะว่าเราอยู่กับสถานการณ์นั้นนานเกินไปค่ะ อยู่นานจนตัวเรากับสถานการณ์นั้นมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้ว ลองถามตัวเองสิคะ ถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะตื่นไปทำงานเลยในเช้าวันจันทร์ เราบ่น เราพูด แต่เราก็ต้องไป และเราก็รู้สึกว่าทำทำไป เบื่อแสนเบื่อ มีปัญหาหรือไม่มีความสุข แต่ก็ต้องทน เพราะว่าสุดท้ายสิ้นเดือนก็ได้เงินแล้ว แล้วก็ไม่ต้องที่จะต้องไปปรับตัวกับสถานที่หรือที่ทำงานใหม่ๆ หรืออย่างน้อยก็ยังมีเงินเดือน ไม่ต้องกระเสือกกระสน ไม่ต้องกระตือรือร้น ไปปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง หรือต้องไปเรียนรู้อะไรในที่ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งจะออกมาลองเพื่อที่จะหาอะไรใหม่ๆทำ คุณไม่กล้า เพราะยังคงรู้สึกว่ายังไม่มีความจำเป็น ในเมื่อมันยังไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณต้องทำ โดยที่คุณต้องทำมันจริงๆ ถ้าเราคิดแบบนี้ก็คิดว่าเราไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone แต่ก็หมายความว่าเราคิดในขณะที่หลายคนไม่กล้าแม้แต่ที่จะคิด เพราะว่ามันคือภวังค์ มันคือความสบาย มันคือความมั่นคง มันไม่ต้องมีความเสี่ยง มันไม่ต้องเปลี่ยนแปลง และฉันก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ฉันจะต้องรีบ ถ้าจะต้องนับว่าเราจะอยู่ใน comfort zone ตรงนั้นได้ อาจจะถึงเวลาแค่เกษียณเท่านั้น สุดท้ายมันก็มีจุดจบอยู่ดี เพียงแต่ว่าจุดจบของมันยังไม่ใช่วันนี้ เพราะฉะนั้นฉันก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบคิด นึกภาพตัวเองออกไหมคะ เราอาจจะกำลังนั่งอยู่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยต่อความมั่นคง โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน และตรงนี้เรากำลังจะมาพูดว่า ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราสำเร็จได้มากกว่าที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ถ้าหากมีบางอย่างที่จะมากระตุ้นได้ ก็ลองฟังดูนะคะว่า อาจจะมีไอเดียบางอย่างที่จะทำให้คุณมองภาพออก และอาจจะกล้าคิดในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะออกจาก comfort zone ก็ลองถามตัวเองดูก่อนก็ได้ค่ะว่าจะออกไปไหน ถ้าตรงนี้มันปลอดภัยอยู่แล้ว จะไปไหน ก็แค่ยกตัวอย่างดูนะคะว่า ยกตัวอย่างถึงเรื่องของการข้ามถนนง่ายๆก็ได้ค่ะ เราอยู่ฝั่งนี้ ต้องการที่จะข้ามถนนไปฝั่งโน้น เพราะว่าถนนทางฝั่งนู้นมีบางอย่างที่เราอยากได้อยู่ เรากำลังจะข้ามถนน ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ ต้องการออกจาก comfort zone เพื่อข้ามถนนไปยังฝั่งตรงข้าม บนถนนมีรถมากมาย เราก็ต้องระมัดระวัง มีความเสี่ยง เราก็ต้องมองหาช่องทางที่จะทำให้เราข้ามถนนไปฝั่งโน้นอย่างปลอดภัย มองหาสะพานลอย มองหาทางม้าลาย หรือใช้วิธีการเดินออกมา แล้วมองซ้าย มองขวา มองซ้ายอีกครั้ง แล้วค่อยหาทางที่จะข้ามถนนให้ได้อย่างปลอดภัยที่สุด ถ้าเปรียบเทียบแล้ว ก็จะทำให้เห็นภาพว่า มันก็เหมือนกับการที่เราต้องการทำอะไรสักอย่าง ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องการทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน มันก็จะมีเสียงเล็กๆในหัว มันก็จะมีภาพเหตุการณ์ในอดีตของความสะดวกสบายมาฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ไป เพราะว่าคุณก็ไม่อยากเสี่ยง คุณต้องรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปเจอ คุณยังไม่เคยเห็นมัน ความสำเร็จที่อยากได้ก็ยังไม่เคยสำเร็จ อยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็ปลอดภัย แต่สิ่งสำคัญก็คือ ก็ต้องอย่าให้ตัวคุณในอดีต มากำหนดตัวคุณในอนาคตใช่ไหมคะ จำไว้ว่า ตัวคุณไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่ร่างกายของคุณ ไม่ใช่อดีต แต่คุณอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบัน และทำให้สิ่งที่อยากทำมันเป็นเรื่องของอนาคต มันจะมีอดีตและมีสิ่งรบกวน ที่จะทำให้ดึงเรากลับไปสู่ความสะดวกสบายดังเดิม แต่ก็ต้องตัดสินใจค่ะ แล้วก็อย่างที่ถามแต่แรก คุณกำลังจะไปไหนคะ ถ้าคุณจะไปในที่ที่คุณแย่กว่าที่คุณอยู่ปัจจุบัน คุณคงไม่ไป แต่ถ้าที่ที่จะไปมันดีกว่า ความสำเร็จ สิ่งที่รอคอยตรงนั้นมันยิ่งใหญ่กว่า สนใจที่จะไปไหมคะ แค่เดินหน้าสู้หาอนาคตที่มันดีกว่าตอนนี้ ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเลือก เดินทางไปสู่ความสำเร็จ ก็ต้องตัดสินใจให้ดี ต้องเรียนรู้ และสุดท้ายก็ต้องลงมือทำ ฉะนั้นคุณก็ต้องมองเห็นผลลัพธ์ก่อนค่ะว่า ถ้าคุณข้ามถนนไปถึงฝั่งนู้นแล้ว สิ่งที่คุณจะได้คืออะไร ถ้ามันคุ้มค่ากับการที่คุณเสี่ยงข้ามถนนมา คุณเห็นภาพมันชัดเจน และคุณก็ได้รับมันแล้วด้วย คุณอาจจะคิดว่า รู้งี้มาตั้งแต่แรกก็ดี แต่ถ้าเผื่อว่าคุณเห็นว่า ชัดเจนว่าเวลาที่ฉันข้ามถนนไปแล้ว ฉันได้รับของแล้ว ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ฉันจะเป็นยังไง ทำตามความตั้งใจแต่แรก และมันประสบความสำเร็จอย่างมาก ฉันจะเป็นยังไงบ้าง คิดถึงและจินตนาการภาพแบบนั้น ภาพที่คุณต้องการให้ได้ ข้ามถนนไป เพื่ออะไร ได้อะไร รู้สึกยังไง เราเป็นยังไงเมื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นๆ คิดถึงมันซ้ำๆ คิดถึงมันบ่อยๆ คิดถึงมันให้ชัดเจน คุณเริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมล่ะคะ ที่จะคิดถึงมัน ที่จะคิดถึงในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น ไม่เคยมี ไม่เคยได้ จากที่ไม่เคยกล้าคิด ก็จะคิดถึงการได้ทำอะไรบางอย่างได้อย่างสบายใจขึ้นไหมล่ะคะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ ไปสู่สิ่งที่เราไม่เคยเป็น ไม่เคยมี มันก็ต้องมีความไม่สะดวกไม่สบายแน่นอนค่ะ มันก็ต้องมีบ้างที่จะต้องลำบาก แต่ในที่สุด คุณก็จะคุ้นเคยกับมัน คุ้นเคยกับชัยชนะ คุ้นเคยกับความสำเร็จ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง อย่างน้อย คุณก็กล้าที่จะเสี่ยงที่จะทำมันใช่ไหมคะ และเชื่อไหมคะว่าหลายๆคนที่ไม่กล้าที่จะทำอะไรในครั้งแรก ถ้าลองทำแล้ว คุณจะกล้าที่จะทำซ้ำอีก เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งต่อๆไป สิ่งที่คุณกลัวคือครั้งแรกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณประสบความสำเร็จแน่ แค่คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ก็ต้องเริ่มจากการตัดสินใจของคุณก่อนค่ะ เริ่มต้นว่าคุณจะตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไง คุณอยากได้อะไร มองเห็นภาพนั้นในหัว รู้สึกให้ชัด นึกถึงภาพความสำเร็จที่คุณทำมันได้แล้ว มีใครบ้างที่อยู่ข้างๆ คุณได้ช่วยเหลือ คุณได้ดูแลคนอื่น คุณได้แบ่งปัน และที่สุดแล้ว คุณช่วยเหลือตัวเองในการอัปเกรดชีวิตของคุณไปในสิ่งที่ดีขึ้น ถ้ามาถึงตรงนี้แล้ว ภาพที่คุณเห็นทำให้คุณมีความรู้สึกสมหวัง มีความสุข คิดถึงมันให้เต็มที่ค่ะ และสุดท้าย ก็ลองลงมือทำจริงๆค่ะ ข้ามถนน และเดินไปเอาในสิ่งที่คุณต้องการที่ฝั่งตรงข้ามของถนน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ